อาจจะไม่ได้พูดเสียงดังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการรบกวนท่านอื่น แล้วก็อาจจะใช้เสียงเบานิดนึงนะครับ แต่หลักๆเลยก็คืออายนะครับ ใครที่อยากมานั่งโซนนี้ก็รอวันเสาร์อาทิตย์ได้เหมือนกัน บริเวณที่จะเข้าชมวิวนะครับของ King Kong Cafe พี่ๆชมกันใหญ่เลยข้างหลัง <laughs> เขิน น้ำต้มยำเข้มข้นมาก
ไปอัดใส่อัลบั้มเดียวกันเลยนะ
ก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้ แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นวิวภูเขาทำไมล่ะทำไมต้นไม้มันเต็มกันเลยเนี่ย ร้านนี้ก็คือร้าน ชาบูกังหัน อะไรวะ ชาบูวิวกังหัน ที่เสียวครับทุกคน ก็รู้สึกหมดพลังมากเลยอะ เหมือนนอนไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่ผมก็ลุกขึ้นมาตอนกลางดึกนะฮะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ครับ ชุดนี้คือ ไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นแบบนี้นะครับ จริงๆเสื้อที่จะใส่อะ อยู่บนรถนะครับ ไม่ได้เอาลงมาแล้วก็กางเกงตัวนี้ตอนแรกใส่เป็นสี เทานะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวนั้นมันจะตัวใหญ่ไปนิดนึงนะครับ ก็เลยลองเอาตัวนี้มาใส่แทนนะครับ มันจะได้แบบดูตัวเล็กลงหน่อย <laughs> รู้สึกไม่ค่อยสบายท้องเลยนะครับ ตื่นขึ้นมาในท้องปั่นป่วนไปหมดเลย ตอนแรกว่าจะดื่มกาแฟไปด้วยเนาะแต่ไปดูกาน้ำร้อนแล้วครับ ไอ้ตรงนี้ที่ไม่กัดเพราะว่า มันเหนียวมากนะครับ กินไม่ได้ กินไหมเนี่ย น้ำที่โรงแรมคือให้มา2ขวด แล้วไม่อิ่ม แล้วก็ไม่ได้ถือน้ำตัวเองมา <laughs> เมื่อคืนคือตื่นมากลางดึกเราก็รู้สึกปวดหัวมาก เหมือนนอนไม่ค่อยหลับเลย ไม่ค่อยสบายตัว ตอนนี้ปลารออยู่นะฮะ ปลาเสร็จละ แต่เรากำลังรอพี่เบ๊ดูไหม ตอนนี้ก็เลยเวลาตี 5มา 45 นาทีแล้ว <laughs> ไปละ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ 180 องศา all day all season ครับ สภาพอากาศตอนเช้าๆนะฮะ สวยงามมากเลยนะ ข้างล่าง นี่บริเวณทาง ที่เราขึ้นมานั่นเองนะครับ ว้า สุดยอดมากเลยนะ บรรยากาศเช้าๆ เฮ้ย มีลุ้นมีหมอกว่ะ ฟังนั้นนะครับ มันเขามีหมอกด้วย คนครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่ 180 องศา alldayallseason แล้วนะครับ แต่ก่อนก็คือจะมีคาเฟ่ มันก็มีมาอยู่แล้วแหละ แต่วันนี้เห็นเปิดอยู่นะ มันจะเปิดแต่เช้าด้วย ปรากฏว่า เราไม่มีทะเลหมอกให้ดูเลยครับทุกคน อันนี้ทุกคนน่าจะแบบคุ้นเคยกันอยู่ พอสมควร เพราะว่าก็หลายๆคนที่มามักจะมาแถวบริเวณนี้นะครับ นี่รอบๆก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน แต่ก่อนตรงนี้เนี่ย เรามองไปใช่ไหมมันจะเป็นทะเลหมอก เป็นทะเลหมอกคือขาวสวยไปหมดเลยนะ แต่ตอนนี้น่าจะเป็นเพราะว่า เขาไม่ใช่ฤดูหนาวหรือเปล่าไม่รู้ มันก็เลยไม่มีหมอกนะครับ ที่นี่ก็คือ 180 องศา all day all season นะครับ เขาบอกว่า enjoy your life enjoy with coffee since 2016 นะฮะ วันนี้ไม่มีหมอกนะ แต่ก็นั่นแหละ เพื่อนๆก็ได้มาก็น่าจะชอบกันอยู่ เพราะว่าบรรยากาศก็ดีนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน ควรที่จะมาตอนช่วงฤดูหนาว มันถึงจะมีหมอกได้ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดต่อไปกันนะฮะ คุณตอนนี้ก็คือ ไม่มี สถานที่ที่จะไปแล้วนะ เพราะว่า มันไม่มีทะเลหมอก เสียดายจัง เดี๋ยวเราน่าจะไป หาดูว่าเราจะไปที่ไหนกันได้ อาจจะแถวใกล้ๆนี้มั้ง แล้วก็กลับไปที่โรงแรมนะครับ ไปทานข้าวตอนเช้านะ นั่นแหละครับ เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลก่อนแล้วกันว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อครับ ไปดีกว่าครับไป เรากลับขึ้นมาที่พักแล้วนะครับ บรรยากาศประมาณนี้ครับที่พัก รอบๆนะ ตึกที่เราอยู่จะเป็นตึกนี้ ตึกไหนวะ ตึกนี้ <laughs> ชั้นที่2นะครับ เรามองไปฝั่งตรงข้ามมันสวยมากเลยนะ สวยจนรู้สึกว่าทำไมเราไม่ได้พักตรงทางนั้นวะ <laughs> ดูสิ สวยจริง
แต่ทางนั้นก็สวยเหมือนกัน
ครับ ตอนนี้เราจะมา กินข้าวนะครับ เราอยู่ที่โรงแรมละ เดี๋ยวจะไปกินข้าวกัน ทุกคนเราไม่มีคนถือกล้องให้นะครับ เราจะหนีบใส่ L ใส่ L คนครับเรากำลังจะเดินทางกลับนะครับ เพราะว่าเราไม่มีพิกัดที่จะไปที่อื่นอีกแล้วเมื่อวานก็ได้เก็บมาครบแล้วเท่าที่อยากจะไปนะครับ เมื่อกี้คือเป็นเสื้อสีเทาๆน้ำตาลน้ำตาลครีมๆนิดนึง <laughs> พี่เบสคนขับของเราบอกว่าสีกรมนั่นแหละดีสุดแล้วเลยเปลี่ยนมาเป็นสีกรมนะครับ แต่ว่าเป็นตัวแขนยาวนะเมื่อกี้ไอตอนแรกเป็นแขนสั้น ก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ เช็คเอาท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับ ซึ่งพิกัดต่อไปน่าจะเป็นบางแสน2อุ้ยทุกคน เดี๋ยวให้ดูนี่ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่ถนนห้วยตองนะครับ
หอตุ้ย
เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายรูปกันนะฮะ
ไม่ปิดรถหรอ
เดี๋ยวแอบให้ดูก่อน
เปิดไว้อย่างนี้แหละ
แอบให้ดูก่อน นี่ เดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูปกันครับ ก็สวยดีนะครับทุกคน มันค่อนข้างสูงมากเลยนะ จากพื้นดินที่อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็เขาสร้างขึ้นมาเป็นถนน สร้างได้ขนาดนั้นก็สุดยอดนะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ ขามาเรายังไม่ได้แวะนะครับ เดี๋ยวขากลับก็จะลองไปแวะดูว่าจะมีอะไรให้พวกเราได้ชมกันบ้าง เอาอือแล้ว คนครับ เรามาถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวแล้วแต่ว่าเมื่อกี้ถามพี่คนนึงนะ พี่เขาบอกว่าอุทยานปิดปรับปรุงนะครับเพิ่งปิด เมื่อไม่นานนี้เอง เสียดายวันที่1วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่3
3
โอ้ แย่จัง ไม่ได้ขึ้นแล้วเรา ตอนนี้เราจะปักหมุดไปที่หาดบางแสน2ขอนแก่นนะครับ ป๊าดแดดไหม เอาส่งคืออยู่ได้ล่ะ
สาธุเราอ่ะ
คนหลายหรือคนหน่อยครับแบบนี้
คนบ่มี
คนโมมี่แมันบ่ครับ ปกตินี่เต็มเลยแมันบ่ครับนี่
ครับผม
โอ้
อ๋อยังบ่หอนมือ
เต็ม
อันมาจังสีนี่มีค่าเช่าจังใดครับ
200
200
เวลาครับ24 ชั่วโมง
อ๋อ แนวกินได้ครับ
อาหารเพิ่นเดี๋ยวเห็นแล้ว
อ๋อ
ทางบนเดี๋ยวเพิ่นเอาเด็กน้อยขี่มอไซค์เอาเมนูลงมาให้
โอเคครับ นี่นะครับพื้นที่ที่เราลงมาครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยทุกคน ร่ม ต่างๆเป
เบื่อเบื่อย่ำเป็นสีพายุเข้า
นอนชิวๆ แต่ว่าไม่ค่อยจะเย็นเท่าไหร่นะทุกคนมันแดดแรงอยู่ <laughs> มันก็เป็นธรรมชาติดีนะ
เย็นอากาศจะดีมาก
เออจริงช่วงเย็นๆน่าจะโอเคอยู่
5 โมงอ่ะ มันจะ
เพิ่นปิดจากโมงคะนี่
เอาเพิ่นบอก24เพิ่นว่า
บอหมายถึงว่าเพิ่นเอ้าแสดงว่าเพิ่นเปิดตลอดเลยเหรอ <laughs> พี่เบสจะถ่าย TikTok นะครับ ติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็มีคอนเทนต์โน่นนี่นั่นมา ชื่อช่องว่าอะไรครับ
ไม่รู้เลยครับ ลืม
ช่องเจ้าของเจ้าได้สิว่าลืมอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอ กับข้าวนะครับ นี่เมนูมาแล้ว และนี่คืออาหารของเราที่สั่งมานะครับ เป็นตาแซ่บบ่
แปลว่าโอเค
ทุกคน ร้อน ร้อนมาก
15 บาท
ร้อนแบบไม่ไหว
ไม่เป็นไรป่ะ
พูดนะ
มันน่าจะประมาณ
มองนะ หมูเขาเจ้าอยู่นี่เขาเจ้ามา ฮ้อนปานใดเนาะเนี่ย โอ้โห ทุกคนครับ ตอนนี้ลมก็คือเริ่มแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าร่มนี้จะไปเมื่อไหร่เนี่ย ลมเริ่มแรงแล้วฮะ ตื่นขึ้นมาก็กินต่อแล้วฮะ คนขับของเรา สงสัยนอนอิ่มนะฮะ แต่กินยังไม่อิ่ม ล่าสุดก็คือเอาลำโพงมาเปิดเองแล้วครับ นี่ เสียงนี่แบบโปรมาก ทุกคนครับเราจะออกจาก พัทยา2แล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปกันเลยครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย พัทยา2 <laughs> ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ตอนนี้เราก็ออกจากพัทยา2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำความสนุกสนานมาฝากเพื่อนๆทุกคนเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ ไปเลยครับ